สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube สาวภูพานพารวยเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็มีเลขล็อกกองสลากชุดล่างเนาะค่ะพี่น้องคะ ที่เป็นพื้นหลังสีเหลืองนะคะ เอามาแบ่งปันพี่น้อง FC ทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็มีแนวทางของเลขลับหวยซองนะคะพี่น้องคะ แล้วก็แนวทางสรุปล่างตัวเดียวเนาะค่ะ เอามาแบ่งปันพี่น้อง FC ทางช่องนะคะ คลิปนี้ก็จะมีอยู่ 3 แนวทางนำกันเนาะค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะพี่น้องคะ ท่านใดที่รอเลขล่างใบเหลืองแบบนี้อยู่กะมาพิจารณากันเบิ่งนะคะพี่น้องคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งเอาไปซื้อเอาไปลงทุนเนาะค่ะ ท่านใดที่เป็น FC เลขล็อกกองสลากนะคะ บ่ว่าจะเป็นใบที่สาวพานเคยเอามาลง แล้วก็ใบชุดล่างแท้แบบนี้เนาะค่ะ มาเบิ่งมาพิจารณาไปนำกันนะคะพี่น้องคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะ กับพี่น้อง FC หลายๆท่านเลยเนาะค่ะ ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะพี่น้องคะ เลขล่างเม็ดเดียวล่างชุดเดียวนั่นเนาะค่ะ ที่ให้เข้า 91 ในงวดวันที่ 1 กันยาที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้เนาะค่ะ เพิ่นยังบ่ทันปล่อยข้อมูลออกมานะคะพี่น้องคะ สาวภูพานก็อยากเอามาให้พี่น้อง FC เบิ่งขนาดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ปล่อยข้อมูลออกมาเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดนะคะพี่น้องคะ ถ้าพี่น้อง FC ตามอยู่กะรอเบิ่งไปเนาะค่ะ รอเบิ่งไปนำกันกับสาวภูพานนะคะว่า งวดนี้เพิ่นจะปล่อยออกมาให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ ก็รอกันจนกว่าหวยจะออกเนาะค่ะ กะแจ้งพี่น้อง FC ให้เข้าใจตรงกันตามนี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าแม่นสาวภูพานได้ข้อมูลมา ก็จะฟ้าวเอามาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะ กะรอกันไปก่อนนะคะ เอา เฮามาเบิ่งเลขที่สาวภูพานจะเอามาฝากในคลิปนี้เนาะค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ กะคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นหยังจั่งต้องบอกกันแบบนี้ เป็นหยังต้องเตือนกันเนาะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าช่อง YouTube เพิ่นกะมีกฎเข้มงวดเนาะค่ะพี่น้องคะ กะให้เข้าใจตรงกันตามนี้เด้อค่ะพี่น้องคะ กะอดสาฟังเอาแน่เนาะค่ะ เอาค่ะ ก็ตามที่สาวพานได้แจ้งพี่น้องไว้ในต้นคลิป เฮามาเบิ่งแนวทางแรกกันเลยนะคะ สรุปล่างเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กันยานะคะ เพิ่นให้มา 73 ตัวเดียวค่ะพี่น้องคะ ขอให้โชคดีนะคะ 73 37 ท่านใดที่ทุนหน่อยงบหน่อย ถ้ามักเลขชุดนี้เนาะค่ะ ก็เอาไปหาพิจารณากันเบิ่ง เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นตัวเดียวหางเดียวนะคะ วัดดวงวัดใจกันไปเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ ซื้อตัวเดียว 73 37 บนล่าง ถ้าถืกก็ได้เต็มๆ เนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่ถืกเฮาก็บ่ได้เสียหลายนะคะ เอาค่ะ กะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะ บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะ ที่สาวภูพานเอามาฝากพี่น้อง FC ทางช่องนะคะ กะเป็นแนวทางงวดแรกเลยนะคะ สำหรับเลขลับหวยซองแบบนี้เนาะค่ะ ที่สาวภูพานเอามาฝากนะคะ สาวภูพานบ่เคยเอามาลงทางช่องนะคะ พี่น้องคะ งวดวันที่ 16 เนาะค่ะ เพิ่นให้มาสามตัวก็มี 269 ตัดเลนนะคะ ก็มี 26 29 69 เนาะค่ะ สองตัวตรงเพิ่นให้มาที่ 34 หางเดียวนะคะ พี่น้อง FC มักชอบบ่ค่ะ ตรงอกตรงใจบ่ สำหรับเลขลับหวยซองใบนี้นะคะ สาวภูพานก็ต้องแจ้งพี่น้อง FC แบบนี้เนาะค่ะว่า งวดวันที่ 1 กันยาที่ผ่านมา สาวภูพานก็บ่เห็นข้อมูลของเพิ่นนะคะ แล้วงวดนี้สาวภูพานก็เห็นข้อมูลของเลขใบนี้เนาะค่ะ ก็เลยเอามาฝากพี่น้อง FC ทางช่องนะคะ เพื่อว่าให้ได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบตัวเลขเฮาก็จั่งซื้อจั่งลงทุนนะคะ ท่านใดที่บ่มักบ่ชอบเนาะค่ะ ก็ผ่านได้เลยนะคะ พี่น้องคะ เข้ามาให้กำลังใจสาวภูพาน เข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ พี่น้องคะ เอา พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งเลขลับวงในกองสลาก ชุดล่างแท้เนาะค่ะ พี่น้องคะ งวดวันที่ 16 กันยายนนะคะ สำหรับแนวทางเลขลับวงในที่เป็นใบแบบนี้นะคะ สาวภูพานก็เคยเอามาลงให้พี่น้อง FC ทางช่องเบิ่งอยู่เนาะค่ะ กะงวดที่ผ่านมาบ่ได้เอามาลงนะคะ สำหรับงวดนี้สาวภูพานก็ได้ข้อมูลมาแล้วเนาะค่ะ พี่น้องคะ เพิ่นให้มาก็คือ 39 49 เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ บันทึกหน้าจอไว้นะคะ ท่านใดที่มักชอบก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เลขล่างแท้ จะเด่นๆ ก็คือ 9 หลักหน่วยเนาะค่ะ พี่น้องคะ 39 49 ถ้าพี่น้อง FC มักในตัวเลขสองชุดนี้กะอย่าลืมกลับโตเล่นนำเด้อค่ะพี่น้องคะ 93 94 นะคะ กะบ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะว่าหวยรัฐบาลไทยจะออกตัวใดนะคะ ถ้าท่านใดที่มีทุนแน่กะติดบนไว้แน่กะดีเนาะค่ะพี่น้องคะ กะเฮาก็จะบ่ได้เสียโอกาสนะคะ ถ้ามันออก ถ้ามันบ่ออก เฮาก็จะได้ซื้อว่าได้ซื้อครบหมดเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าไปออกบนก็สิเสียใจอีกเนาะค่ะ ถ้าบ่ซื้อนะคะ เอาค่ะ ถ้ามักถ้าชอบพี่น้อง FC กะเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 นะคะ กะสำหรับ FC ท่านใดที่รอเลขล่างเม็ดเดียวอยู่กะรอกันไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะ ก็ตามที่สาวภูพานได้แจ้งพี่น้องไว้ในต้นคลิปนะคะ ถ้าเพิ่นปล่อยข้อมูลออกมาแล้ว เดี๋ยวสาวภูพานก็จะฟ้าวเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับ FC ที่ถามขอเลขพายแก้ว แม่นบ่ค่ะพี่น้องคะ สาวภูพานก็จำผิดจำถูกแล้วนะคะ พายตาเทพเนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาค่ะ เดี๋ยวสาวภูพานจะไปตามให้นะคะ สำหรับแนวทางของสำนักนี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทางช่องนะคะ หยิบจับลอตเตอรี่ชุดใดใบใดก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเด้อค่ะ พี่น้องคะ ในงวดวันที่ 16 กันยาเนาะค่ะ ก็ขอให้สมหวังกันทุกคนนะคะ กะคลิปนี้สาวพานก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ